สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับ และก็ FC ทีมหลังบ้าน FC หมูอ้วน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม FC ชาวใต้ครับ สาวน้อยเรียกครับ สาวน้อยปวดอึ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับผม หมอกลายมาแล้วนะครับ เหมือนเมื่อวาน เดี๋ยวก็จะลายมาถึงนี่ถึงนี่ บรรยากาศสวยเกินครับ วิวทิวทัศน์ สุดยอดเลยครับ หมูตื่นแล้วนะครับ แม่ก็พาออกมาอึมาได้รอบนึงแล้ว อันนี้สาวน้อยดีดี้ สาวน้อยดีดี้ กินหญ้าแล้วครับ สาวน้อยดีดี้ กินหญ้าชอบจริงครับ กับหญ้า รู้ ลุงเดียร์รู้ว่าหญ้ามันเป็นยาชนิดหนึ่งของหมานะครับ ของสุนัข อันนี้ทุกวันเลยครับ <laughs> อันนี้ทุกวันเลย หรือว่าที่ฟาร์มเขา เพราะว่าที่ฟาร์มเขาจะปลูกหญ้าแบบนี้ครับผม นี่ครับ ที่ฟาร์มเขาจะมีหญ้าแบบนี้มา สงสัยซะอาจจะชอบกินมาตั้งแต่เล็ก <laughs> ดูครับ เหมือนลูกวัวครับ ลูกวัวกินหญ้า <laughs> ลูกวัวกินหญ้า <laughs> ดูครับ ลูกวัวกินหญ้า ไม่ใช่ลุงเดียร์แหลงเลย <laughs> ดู พอลูกวัวกินหญ้านะครับ <laughs> เอาเข้าไป เอาเข้าไปลูกวัว เอาเข้าไป นี่แม่น้อยก็ให้ปลอกคอใหม่แล้วนะ มีได้ปลอกคอใหม่แล้วครับ แม่น้อยก็เอาให้เมื่อวาน สวยงามกับบรรยากาศยอมรับเลยลุงเดียจ้า เมื่อคืนก็น้องเล่นอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ใต้ MV เสร็จก่อนนะครับใต้ MV เสร็จ เมื่อวานออกเร็วครับไปใต้ MV แล้วก็ร้องเพลง นี่ครับ ก็มาดึกแล้วนะเมื่อคืนครับผม เสียโด้ครับ นี่ครับเสียโด้ ซูมไม่ดูเลยครับนานครับ มีความสุขตั้งแต่ตอนเช้าครับ ดูครับกินจริงกับยาไม่ใช่ลุงเดียพูดถึง ดูครับ FC วันนี้อากาศหนาวนะครับ มีอากาศเย็นหนาว ตั้งแต่เมื่อคืนนะ แต่ดีว่าไม่มีลมครับมันเป็นหนาวอากาศปอทนครับ แล้วหนาวลมสู้ไม่ไหวครับ นี่เป็นหนาวอากาศ แบบนี้ก็ไม่เรียกว่าหนาวนะแบบนี้ก็เรียกว่าเย็นนะ ถ้าตากใต้นะครับทางบ้านลุงเดีย เรียกอากาศเย็น ไม่ครับน้ำค้างเลยเต็มหมดเลย นี่เดินเปียกเลยครับ ไอ้หมู่แม่ก็พาไปเก็บนะครับ <laughs> แม่ก็พาออกจาก ที่นอนตอนเช้าก็ เยี่ยวอึได้เรียบร้อยแล้ว เลยพาไปเก็บข้าวที่นอน รถมานะรถมานะน้องนะ แป๊บเดียว ส่วนดีดี้นี่กับลุงเดียรับนะครับ ดีดี้เรียกครับโวยวาย แต่ว่าดีอย่างนึงเขาไม่อึดครับ เขาไม่อึดใส่กลงด้วยได้แล้วครับผมจากมาแรกๆ ใส่กรงใส่กรง แต่ตอนนี้คือติดปัญหานิดเดียวครับ ก็คือปล่อยไม่ได้ครับ กินทุกอย่างที่กว้างหน้าครับ เมื่อวานก็ ใช่แล้วครับ สองรอบแล้ว เมื่อวานก็เหมือนกันครับ ลุงเดียเลยตีปากนะเมื่อวานฝึกก็กับที่จริงไม่อยากตีก็หรอก เพราะว่าเขาเป็นกระดูกที่ว่า คนมาขุดไม้ล้อมันนะครับเขากินเป็นกระดูกหมูเป็นกากิเป็น ขาหมูอะไรแบบนั้นแหละครับผม เขากิน เปลือลุงเดียเปลือแป๊บเดียว เกี่ยวกรุบกรุบแต่ก็มันมีอยู่หลายชิ้นครับที่เขากินทิ้งไว้ กาบมาตั้งลุง มานั่งเกี่ยวกับลุงเดีย ตีปากนะครับ ให้เขาคาย ก็ตีเบาๆเขาก็ไม่คาย แต่ลุงเดียเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมให้เขารู้สึกว่า มันไม่ได้นะ จนเขาคายออกมาเองแล้วก็ลุงเดียให้เขานั่ง มองก็พูดง่ายๆว่า ดูกหมูก็ตั้งอยู่ข้างหน้าเขานั่นแหละตั้งอยู่ที่ปากครับผม ตั้งอยู่ข้างหน้าคือให้เขาเห็น พอเขาทำท่ากินปุ๊บ ลุงเดียก็ เสียงคู่ เขาก็ไม่กล้ากินนะครับ ใช้เสียงคู่ว่าอย่ากินเยอะดีๆครับฝึกเขาไปเรื่อยๆครับให้เขาได้เรียนรู้นะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเราจ่ายแต่เสียงจ่ายแต่ปากเรานี่เขาไม่กลัวครับ การโทษตีนะครับเมื่อวานตีปากเขาจริงๆฝึกก็แล้วก็รองเท้าก็เหมือนกันครับ เขาขาบ ข้างในมา การลุงเดียเอาข้างที่เขาขาบนั่นแหละครับตีปากเขานี่โบราณก็หวานนะ <laughs> ก็ไม่รู้จริงไม่จริง แล้วก็ ตั้งไว้ให้เขา แล้วก็ถ้าเขาจะขาบอีกเราก็ อย่านะคือคู่ใช้เสียงทีนี้ครับเขา เริ่มกลัวครับเริ่มรู้แล้วว่าไม่อยากขาบ เมื่อวานนั้นนะครับลุงเดียก็นั่งฝึกเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> อย่าว่ากันนะครับ FC <laughs> คืออยากฝึกน้องครับ เนี่ยน้องไม่กลัวครับ น้องคือไม่ใช่ไม่กลัวน้องไม่เคยฝึกมันน้องไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่ฝึกแบบขั้นตอนแบบใน YouTube มันยากครับลุงเดียไม่มีเวลา <laughs> เอาแบบฝึกแบบบานๆนี่แหละครับผม แกว่าอย่าให้เขา กัดรองเท้าอย่าให้เขากินกระดูกพอครับ ดีดี ดีดี ดีดีมานี่มาเร็วมา กินจริงกับหยอดยา อือฮึ ไปเสร็จแล้วไปพอแล้ว เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกัน ลุงเดียไม่ได้ถ่ายคลิป แบบมากมายเลยนักหน้านะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับผม ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงและก็ทีมหลังบ้านครับผม ทุกคนนะครับ ดีดีมานี่มาเร็วมา ดีดี ดีดี แล้วก็ติดตามเพจได้ด้วยนะครับก็ชื่อเดียวกันนะครับ มาเร็ว ไป ก็ทีมหลังบ้านเหมือนกันนะครับเพจ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม